Z T V.
ตอนนี้เอ๊อยู่ที่บูธมิตซูบิชิค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเขาขนนวัตกรรมยานยนต์มาโชว์เพียบเลยล่ะค่ะ แต่ที่ฮือฮานะคะคือการกลับมาอีกครั้งของ แรลลี่อาร์ท ค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือฝั่งนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport Ralliart และ Mitsubishi Triton Ralliart ทั้ง Mega Cab และ Double Cab ค่ะ ตอนนี้ไปฟังรายละเอียดจากผู้บริหารกันได้เลยค่ะ
ในงานนี้นะครับเราก็มีทำการเปิดตัว Mitsubishi Pajero Sport Ralliart แล้วก็เรายังมี Mitsubishi Triton Ralliart ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Ralliart ในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลย นอกเหนือจากตัว Ralliart Edition แล้วเรายังมี Xpander Special Edition ซึ่งก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้พร้อมกับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงพร้อมกัน และแน่นอนครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคัน ผมขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้เลยครับ ตัว Xpander และ Xpander Cross อันนี้เราก็มีเงื่อนไขพิเศษนะครับ รับไปเลยครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี ฟรี Roadside Assistance นะครับช่วยเหลือบนท้องถนน ห้า ปีเช่นกันนะครับแล้วก็ประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี แล้วสำหรับโปรโมชั่นมีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับมาชมกันก่อนชอบรุ่นไหนชอบแบบไหน เรามีรถ Test Drive รอให้บริการอยู่ด้านหลังด้วย ไม่อยากให้พลาดโอกาสพิเศษอันนี้ครับผมพบกันครับที่งาน Motor Expo ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ครับผม
ต้องบอกเลยนะคะว่าปีนี้ Mitsubishi จัดเต็มเหมือนเช่นเคยค่ะ ใครที่มางาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ